ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire ครับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรม สายฟรีกันบ้างนะอ่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมกิจกรรมสายฟรีที่ เข้ามาใหม่นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire เรานะครับผมก็คือว่า มีเยอะพอสมควรเลยนะครับผมในวันนี้นะครับ เพราะว่าในวันนี้ตรงกับวัน ศุกร์นะครับ ขออภัยครับผมตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมตุลาคมนะครับผมมานะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมมาดียังไงไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆเลยนะครับ คือ Free Fire เรานะครับ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะ มากๆทั้งสายเติมแล้วก็สายฟรีนะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดกิจกรรมสายฟรีกันนะครับ นี่อ่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมถือว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะ ที่ทาง Free Fire มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาแบบเต็มที่มากๆเลยเต็มเหนียวจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาภายในเกม Free Fire ของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ มีกิจกรรมอะไรกันบ้างซึ่งผมบอกไว้เลยว่าแต่ละกิจกรรมนะครับ สายฟรีสายเติมสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะอ่านะครับ น่าสนใจไหมถ้าน่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมที่เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่ผมจะเข้ามาพูดนะครับผมในคลิปนี้ที่เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับมาดูกัน นี่มีการเช็คอินด้วยนะเห็นไหมครับ นี่กิจกรรมนี้ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมมาครับวัดดวงกันไปเลยครับ นี่วัดดวงกันไปเลยครับ ไปครับผม จัดไปเอาไม่ได้บูย่าผมไม่ได้ครับ <laughs> นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่เรารับได้นะ นี่เห็นไหมมีรูปป้า Booyah Day ด้วยครับผมนี่ให้เราสามารถกดรับได้นะ เป็นรูปป้า Booyah Day มีการล่าสรรหามีอะไรด้วยนี่อ่านะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่ครับผม ส่วนแรกเลยนะครับผมคือการที่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการสะสมโคเคนนะครับ โคเคนที่ว่าคือโคเคนนี้ครับผมโคเคนรูปมงกุฎนะผมนี่ให้เราสะสมให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับผมเราก็สามารถทำมาแลกของรางวัลได้เลยนะครับ ซึ่งของรางวัลที่เราสามารถเข้ามาแลกได้ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าของรางวัลเหล่านี้นะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของ skin สเก็ตบอร์ดกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมนี่อ่า skin กอสม skin ร่มชูชีพนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี้ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับเป็นกรอบไอเทมพิเศษจาก Booyah นั่นเองนะครับนี่อ่านะครับ และนี่นี่คือเป็นการ Booyah Day นะครับเป็นการพิเศษประจำ Booyah Day นั่นเองนะครับจะเป็นการขอกรอบรูปโปรไฟล์อ่ะคิดว่าเป็นการพิเศษและการที่เอาไว้ติดใกล้ๆกับกรอบรูปนั่นเองนะครับว่าเอ้ยเราได้กาเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถแลกได้ทุกคนเลยนะครับโดยการใช้สี่สิบมงกุฎในการแลกนะก็สามารถเข้ามาดูของรางวัลได้นะครับว่าแต่ละของรางวัลนะครับใช้มงกุฎเท่าไหร่ในการแลกซึ่งนี้เป็นของสายฟรีนะที่สามารถเข้ามาแลกได้นะครับ นี่มี Booyah Gold ด้วยครับผมนี่ครับ Booyah Gold มาครับขอให้เรากดเพื่อเริ่มเกมได้อันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วล่ะนะครับแต่แค่อยากเข้ามาเล่นเพิ่มเติมนะไหนๆก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเข้ามาแล้วนะครับนี่ไปครับผมยิงกันเรียบร้อยนะครับไปครับ นี่อ่านะครับคือเขาจะให้เรานะครับผมเข้ามาทำการเดินเป็นแบบหมัดฮอตนะครับหมัดฮอตเนี่ยนะครับได้มาเรียบร้อยเป็นอาวุธนั่นเองนะครับนี่อ่าเป็นหมัดฮอตนะคล้ายๆหมัดฮอตนี่แหละครับที่ให้เราเข้ามาเล่นนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับนี่มาดูกันครับคือวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมพิเศษ Booyah Day เข้ามาอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าครบแถวเตรียมรับนี่แล้วผมเห็นไหมครับนี่ครบแถวเตรียมรับมงกุฎนะเข้าเล่นรับมงกุฎนะครับผมทำให้ถึงขั้นรับไอเทมฟรีเลยนะครับเพื่อปลดล็อก Booyah นั่นเองนะครับนี่แค่เก็บกิยศ Booyah นะครับหนึ่งร้อยอันดับแบบทั่วไปเราเล่นในเกมนะครับหนึ่งร้อยอันดับแบบ Booyah Gold หมักโกจีนะครับผมก็จะมีเป็น skin กระคาแล้วก็ skin ซามูไรที่ให้เราสามารถเข้ามาแลกได้นะครับค่าสินค้า Booyah นะครับผมคือใช้มงกุฎนี่แหละที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูเลยนะครับหน้าคลังสินค้านะครับผมก็คือหน้าเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับที่ผมเปิดให้ดูเลยครับเป็นรูปอะไรนะ เป็นรูปมงกุฎนะครับแล้วก็มีของให้เราแลกนะครับกรอบรูปโปรไฟล์นะครับผม skin แฟชั่นนะนี่แหละครับคือราคานั่นเองที่เราสามารถใช้มงกุฎนะครับในการเข้ามาแลกได้นี่ครับคือส่วนหนึ่งเลยนะครับผมขอกิจกรรมสายฟรีนะคือกิจกรรมพิเศษ Booyah Day นะครับซึ่งจะเป็นระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะครับผมหรือว่าคือวันที่หนึ่งเดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมนี้เลยอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับโอเคผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ Booyah Day นะครับ มาต่อกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมถัดไปเลยนะครับคืออัพปืนให้ปั่นนะครับ เอ เค Dragon นั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมคือให้เรา login นะครับผมเพื่อสะสมโทเค็นนะครับผมนี่โทเค็นที่ว่าคือโทเค็นนะครับเกตมังกรนะครับของ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผมซึ่งเป็นจับไปวัตถุดิบหลักเลยนะครับในการอัปเกรด skin ปืนนะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะสามารถรับได้จากกิจกรรมหรือซื้อจากร้านค้านั่นเองนะครับผมในส่วนของอันนี้นะครับผมในส่วนของเกตมังกร เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับนี่ผมก็เข้ามากดรับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็จะมี เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับเก็บมังกรเนี่ยนะครับอยู่สามชิ้นแล้วกันเห็นไหมครับเราได้ฟรีๆเลยนะครับสามชิ้นนะครับอ่านะครับหลังจากที่เราได้รับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาในส่วนของ skin เอ เค สี่สิบเจ็ด และคู skin หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน คอลเลคชันไม่ใช่ดิอยู่ในส่วนของอาวุธเนาะนี่ขันอาวุธนี่มีอัปเกรดปืนเห็นไหมครับอัปเกรดปืนแล้วเห็นไหมครับมีฟาชาอัปเกรดปืนเข้ามานะครับแล้วก็ที่เราสามารถเข้ามาอัปเกรดปืนก็จะมีเป็นเนี่ยผมเห็นไหมครับมีเป็นปืนของบูเนี่ยผมนี่อ่านะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด แน่เลยปืนนี้นะครับนี่เป็นรูปมังกรด้วยเห็นไหมครับนี่ให้เราสามารถเข้ามาอัปเกรดได้นี่อ่านะครับสวยมากนี่ครับผมเราสามารถเข้ามาอัปเกรดได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีปืนนี้นะเห็นไหมครับในเมื่อเรายังไม่มีปืนนี้นะครับผมก็หมายความว่าเรายังไม่สามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเรายังไม่สามารถอัปเกรดได้เพราะว่าเรายังไม่มี skin ปืนนี้นะครับผมเราก็จะต้องตามล่าหา skin ปืนนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้มาอัปเกรดได้นะครับนี่อ่านะครับแล้วก็นี่มีในส่วนของขับไปเลยนี่ก็สายฟรีนะครัวบาลาบูย่านะครับผมนี่ครับครัวบาลากาโกดันดัมบูย่าผมนี่อ่านะครับก็เห็นไหมครับว่านี่จะเป็นรูปมงกุฎเลยนะครับโฟเคมงกุฎนะครับเพียงแค่เรานะครับเข้ามาทำการ login นะเข้ามาทำการ login นะครับประจำวันนะครับสามารถรับได้เลยนะครับห้ามงกุฎครับรับไปฟรีๆเลยนะห้ามงกุฎก่อนเลยโดยที่เราแบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับรับไปเลยห้ามงกุฎเลยนะครับถัดไปเลยนะครับผมคือให้เรานะครับเข้ามา Booyah นะให้สำเร็จจำนวนหนึ่งเกมครับ Booyah ในที่นี้ก็คือว่าให้เรานะครับผมใกล้ที่หนึ่งนะครับหนึ่งเกมนะครับรับไปเลยนะครับสิบมงกุฎนะครับแล้วก็ถ้าเรา Booyah ได้ครบสามเกมนะครับในหนึ่งวันนะครับผมรับไปเลยนะครับมงกุฎนะครับสิบห้ามงกุฎครับน่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมากนะครับนี่ผมมาครับมาขนาดนี้แล้วนะเรามาเล่นกันดีกว่าผมมาครับไหนๆก็ผมมาขนาดนี้แล้วล่ะนะครับเราจะเข้ามาเล่นกันสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นแล้วก็วันนี้นะครับผมว่าพอดีก็เลยอยากจะเข้ามาเล่นละกันนะครับว่าพอดีครับมาครับผมจะเล่นในแมตช์จากอันดับเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมถ้าคุณนะครับเข้ามาเล่นในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับคุณจะได้รับ อี เอ็ม พี สองเท่าครับได้รับเหรียญสองเท่าครับอ่านะครับแล้วก็เหรียญประจำวันแล้วก็ในส่วนของ อี เอ็ม พี ประจำวันก็แมสสูงสุดมากขึ้นด้วยนี่อ่านี่ผมเข้ามาเล่นแล้ว นะครับ นี่สนามใหม่อัปเกรดใหม่เข้ามานี่อ่าดูดีไหมดูดีไหม เห็นไหมครับว่าช่วงนี้นะครับผมใครไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะครับดาวน์โหลดเกม Free Fire มันเล่นกันง่ายนะ นี่อ่ามีปืนให้เราสามารถซื้อมาทดลองใช้ได้ด้วยนะครับนี่ แจ๋วมากๆนะครับนี่ไปบาเล่ด้วยนี่เจาะหัวครับ ไม่เจาะหัวดิไม่โดนหัวเลยนี่หัวนะครับ damage เก้าร้อยนะ เดี๋ยวดูกันนะครับยิ่งไกลนะครับก็จะ damage ได้เก้าร้อยอยู่สังเกตได้เลยนะครับหัว นี่ เราไม่ทันนะครับเกมมาก่อน นะครับมามาเดี๋ยวเราหาคีโดกันดีกว่าครับผม ผมไม่เล่นมานานมากๆเลยนะครับ Free Fire ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโหมดทั่วไปก็ดีครับหรือว่าในแมตช์จัดอันดับก็ดีนะครับผมผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ นี่วันนี้เรามีเวลาเล่นนะผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาเล่นหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะลงที่ไหนดี บราซิเลียก็ดีนะบราซิเลียนี่ถือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างเดือดสำหรับผมนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะเดือดด้วยหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมเมืองบราซิเลียหรือว่าเมืองนี้แหละนะครับเป็นเมืองที่ถือว่าเดือด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถ Booyah ได้หรือเปล่าครับซึ่งหลักๆเลยนะครับผมเร็วที่สุดเลยนะครับในการที่เราจะ Booyah ได้อย่างน้อยก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับนี่ข้างล่างมีรถยนต์ด้วยครับนี่อ่ามีรถยนต์ด้วยนะเดี๋ยวนี้เขามีบอก item ด้วยนะครับว่ามีรถยนต์ด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีบอกเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร นี่มีมงกุฎให้เรามาตามล่าด้วยนะนี่อ่าหาได้ในเกมด้วยนะเนี่ยเป็นมงกุฎเลยเอามีคนกำลังกระโดดลงมาอยู่ ไปครับ เฮ้ย นี่อ่านี่อ่าเก็บมงกุฎนะครับ Yellow Booyah เขาชื่อว่า Yellow Booyah นะครับผมก็จะสุ่ม drop กันในเกมไปแหละนะสังเกตได้เลยนะครับนี่จะสุ่ม drop ในเกมเลยบทพวกนี้นะครับพวกนี้ก็สามารถหาได้ตามทั่วไปนะ ในเกมนะครับผมก็จะมีการสุ่ม drop ออกมาเป็นเรื่องธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยมีคนคิวอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครนะอ้าว หายไปแล้วนะครับนี่ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ย เรียบร้อยครับ อ้าวแบบนี้มันอ้าว มันมีใครยิงเนี่ย มันมีคนมาล้าด้วยผมเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ อ้าวมันมีแบบ การล่าสรรหาอยู่นะครับผมเล็กเก็บไม่ได้ นะครับ เอากระสุนจะหมดแล้วครับไปครับเราหาสมบัติกันต่อดีกว่าครับผมภายในนี้นะครับมันมีสมบัติให้เราตามล่าหาด้วยนี่อ่าเห็นไหมครับข้างล่างนี่มันก็มีแบบมงกุฎนะนี่เห็นไหมบูย่าเนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มดอกตามเกมซึ่งจะไป โปรโมชั่นพิเศษนะไปอีเวนต์พิเศษภายในเกมนั่นเองนะครับที่เราสามารถเข้ามาตามล่าได้ Yellow Booyah เนี่ย นะครับไปครับ บางคนจะหาว่าการที่เรานะครับผมจะได้ที่หนึ่งนะครับหรือว่าได้ Booyah นะในการเล่นในเกม Free Fire ครับว่ามันยากไหมในส่วนนี้ผมก็ขอตอบเลยนะครับว่ามันก็ยากนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะแบบผมในเวลาผมเข้ามาเล่นเนี่ยครับผมก็ไม่ นานๆทีนะครับผมไม่รู้กี่เกมเนี่ยผมเล่นไปหลายเกมก็กดได้ที่หนึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเฮ้ยมาครับ นี่อ่านะครับนั้นเดียวเจาะครับไป Yellow Booyah ครับ Yellow Booyah ของเป็นโทเค็นนะที่เราสามารถเอาไปแลกของได้ไปครับเดี๋ยวเราว่ายน้ำหาก็ ส่วนนี้กระสุนผมจะหมดเลยนะสังเกตที่กระสุนผมดีๆนะตอนนี้กระสุนผมจะหมดแล้วด้วยมีไม่เยอะนะครับเรามีกระสุนแบบจำกัดมากๆในช่วงนี้นะครับ ก็เรามีเวลาเล่นได้แค่เกมเดียวแหละนะครับในวันนี้นะเกมเดียวจริงๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ถือว่ามืดแล้วล่ะเดี๋ยวจะเข้าสู่วันถัดไปแล้วนะครับวันที่ยี่สิบห้าแล้ว นะครับก็รีบๆเก็บอยู่ นี่อ่าเจออีกแล้วครับผม ส่วนนี้ผมมาตามล่าหาเหรียญ <laughs> นะครับ Booyah หา Booyah ไอ้นั่นเองครับมันมีอยู่นะมันก็หาไม่ยากหรอกครับมันก็มี drop เรื่อยๆนะเห็นไหมครับผมวิ่งไปนิดหน่อยนิดหน่อยก็เจอแล้วครับเนี่ยเจอหลายอันด้วยไม่ใช่เจออันเดียวด้วยนะ เจอหลายอันด้วย นี่อ่านะครับ Yellow Booyah ผมมาหาไม่ยาก ผมว่ากระเป๋าอย่าหายากกว่าเลยตอนนี้ผมหากระเป๋าไม่เจอ กระเป๋าในเกมเนี่ยครับผมหาไม่เจอครับ นี่มันไม่จะสุ่ม drop ในเกมเลยมันหาไม่ยากครับเพราะมาสุ่ม drop เอง นะครับไม่ใช่มันอยากให้เราแบบหาได้ยากมากนะครับมันไม่ยากเรามา drop ไปให้ในเกมเนี่ย ที่หายากผมว่ากระเป๋าหายากกว่านะ ผมว่ากระเป๋ายากหายากกว่าเลยนะครับที่ของผมนะในตอนนี้เลยนะครับกระเป๋าหายากกว่าอีก นี่ไปครับ สำหรับใครที่ อยากจะตามล่าหานะครับผมในส่วนของ บูย่านะ นะครับสมบัติบูย่านะครับผมก็รอวิ่งหาดูในเกมดูนะครับมาหากันไม่ยากหรอกครับส่วนนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมอยู่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากิจกรรมนี้มันมีอยู่กี่วันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับเพราะว่า ผมเข้ามาเล่น Free Fire ก็ไม่นาน นะครับผมเวลาผมไม่ค่อยมีในที่บอกไปเลยนะครับมัน ได้แค่ไม่กี่เกมเอง นี่อ่านะครับเก็บได้ ไปต่อครับผมไม่หยุดแค่นี้นะครับเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับบอกไปข้างหน้าเจออีกไหมเนี่ย มันมีเรื่อยๆนะผมว่ามาหาไม่ยาก นะครับ ส่วนนี้ผมก็จะหาคนนะครับในขอบเขตบริเวณนี้แหละ นะครับผมเข้ามาเล่นในเกมนี้ผมไม่ใช่หวั่นคิวนะผมบอกไว้ก่อนนะกันนะครับเราจะเข้ามาหาไอ้บูย่าเยลโล่นั่นแหละ นะครับ มันก็สุ่ม drop ในเกมไปแหละ ไปครับ เผื่อเจอครับขับรถไปขับรถมานิดหน่อยเดี๋ยวก็เจอแล้วครับนั่นแหละเห็นไหมครับข้างหน้าเจออีกแล้ว มาหาไม่ยากเลยครับมันเจออีกแล้วครับเนี่ย เห็นไหมหาไม่ยากเลยอันนี้ก็ drop ไว้สามอันเลยนะครับมันจะ drop ได้หนึ่งอันบ้างสองอันบ้างสามอันบ้างนะครับใครดวงดีก็จะได้สี่อันห้าอันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจผมเดาเองนะไม่รู้จะมีหรือเปล่าโซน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  อ่านะครับขบวนอีกแล้วครับเจออีกหนึ่งอันนะครับผมสีเหลืองข้างบนนะครับอยู่นอกขอบเขตเลยนะเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาก็หัน อุ้ยสองอันเลยเหรอแจ๋วครับ เฮ้ยข้างล่างมันมีอีกนะ โอ้ข้างล่างมันมีอีกนะครับดู ดูดีๆนะครับข้างล่างมันมีครับ เรียบร้อยครับอันนี้ drop ไว้แค่อันเดียวครับ yellow Booyah ไม่รู้ขับบนมีหรือเปล่าเราไปเก็บข้างล่างแล้วกัน เฮ้ยข้างล่างมีสองเลยนะเนี่ย เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีโอ้โห drop เยอะมาก drop เยอะมากนะ หมอบีบก่อนนั่นดีครับผมเก็บไม่หมดแน่เลยครับไม่เป็นไรครับเราฟันฟันเดี๋ยวเก็บไปก่อน เก็บไว้กี่นานก็เท่านั้นแหละนะครับตอนนี้นะครับ Booyah ไป นี่อ่าผมไม่รู้จะเก็บไว้กี่อันนะผมว่าเกมนี้ผมเก็บไปยี่สิบอันแล้วล่ะนะครับไม่รู้ถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจบเกมดูแล้วกันนะครับ ถ้าถึง ถ้าจะถึงยี่สิบอันแหละ นะครับแต่ไม่รู้ว่าขอให้เก็บกี่อันเนี่ยหรือสามารถแลกของรางวัลได้ อ้าวหาย อ้าวผมเหมือนจะเห็นอยู่แถวนี้นี่ อ๋ออยู่นั่นแน่ มันเนียนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะขับออกไปข้างนอกดูอีกนิดนึงแล้วกันแล้วผมค่อยขับเข้ามานะครับมันเวลามาทันอยู่ ผมว่าวันนี้ผมเก็บไว้ยี่สิบอันแล้วครับเชื่อไหมผมผมไม่ได้เปิดดูเลยครับผมพูดปากเปล่าได้เลยว่ายี่สิบอันเพราะว่าคนดูก็น่าจะเห็นแล้วแหละเขาที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าเราเก็บได้ประมาณยี่สิบอันแล้วไปครับขับออกนอกขอบเขตนะตอนนี้นะครับเรามีก่อนยาอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมจะแบบไม่รอดนะครับถ้าเราเจอก็ดีครับ เฮ้ยหมอบีบพอดี เก็บทันไหมเนี่ย สิบสวยแล้วครับ หมอบีบแล้วครับขับเข้าไปข้างในเพื่อความปลอดภัยกับผมก่อน ไปครับเดี๋ยวเราขับรอดูรอบๆแล้วกันเผื่อเจอนะครับเฮ้ยมีคนนี่ นี่นั่นนะครับข้างหน้าเจออีกหนึ่งอันนะผม อ่านะครับก่อนนี้ผมว่าสามสิบอันแล้วล่ะนะครับอันเนี้ย ไปครับไปต่อครับเห็นไหม ว่ามันหาไม่ยากหรอกครับผมก็ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ นะฮะมัน drop แบบทั้งเกมเลยอะนะฮะมัน drop ทั้งเกมเนี่ยอ่าอันนี้เห็นไหมแวบไปแวบดึงอันนี้อันนี้อันนี้เมียนหน่อยอันนี้เมียนหน่อยครับผมหาไม่เจอเลยอันเนี้ย เนี่ยก็คือผมจะหมดแล้วล่ะอันนี้เราอยู่ในอาณาเขตที่ปลอดภัยแน่ นะครับอันนี้ผมน่าจะเก็บได้สามสิบอันแล้วล่ะนะครับโดยประมาณนะ อันนี้ยังไม่นับเลยนะ ก็น่าจะไปแลกของรางวัลง่ายอยู่นะครับวันนี้ประชากรในเกมเหลือยี่สิบเก้าคนแล้ว ผมไม่อยากให้คลิปนี้มันยืดยาวด้วยแหละนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันระยะเวลามันนานเกิน นะครับมันยืดยาวเกินก็ไม่ดีนะ ผมไม่เน้นผมไม่เน้นฆ่าคนนะผมเน้นเก็บไอ้ไอ้สเบียร์สีเขียวเนี่ย yellow เนี่ยนะครับผมไม่เน้นฆ่าคน หาหาอย่างเดียวครับตอนนี้นะครับหาอย่างเดียวครับ นี่นั่นแหละครับข้างหน้าเดี๋ยวเราผมจะลองขับรถชนดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะ drop ให้หรือเปล่านะปุ๊บ มาขับไม่ชนไม่ได้ด้วย ก็เสียสเปล่าเลยขับฟรีนะมันแข็งมากนะครับ ขับสมไม่แตกนะครับ แข็งมากๆ เนี่ยนะครับเราขับออกมานอกอาณาเขตแล้วครับผม ถ้าอยู่ข้างนอกน่าจะมีอยู่ผมมั่นใจครับผมขับมาไม่ฟรีแน่นอนครับมันอย่างไรก็เจอหน่อยละกันสักอันหนึ่งก็ยังดีครับมันไม่ฟรีแน่นอน ไม่ฟรีไม่ฟรีครับขับเอาไม่ฟรีแน่นอนครับผม confirm เลยมันก็มีบ้างแหละ นั่นแหละครับเห็นไหม สองอันด้วยมีอยู่สองอันด้วยนะ หมอบรอบนี้บีบเร็วด้วย เดี๋ยวผมจะขับไปดูอีกรอบหนึ่งนิดหน่อยแล้วกันถ้าไม่เจอก็จะขับวนกลับละ เจอเอ้ย เอาผมเก็บข้างล่างก่อนแล้วกัน ข้างล่างมันมีอยู่หนึ่งอันในนี่ครับขั้นขั้นขั้น ผมเก็บอันนั้นก่อนเพราะว่าอันนั้นมันอยู่มันอยู่ลึกกว่า นะครับ อ่าเรียบร้อยครับเก็บแล้วไป อันนี้ขับเข้าไปลึกหน่อย เพราะมันอยู่ลึกเลยแหละอยู่ข้างบนเลยแหละครับเนี่ย นะครับหมอบรอบนี้ถามว่าบีบแรงไหมก็คือว่าบีบแรงนะ บีบแรงขึ้น นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งแล้วนะครับผมไม่ขับรถต่อแล้วล่ะนะครับมันจะขับยากขึ้น ไปครับ อ่าวิ่งไปเก็บของไปนะครับมีกระเป๋าให้เก็บมีไอวอลด้วยอ้าวเจออีกหนึ่งอันด้วยแจ๋วเลย เฮ้ยนี่เฮ้ยมันมีให้เก็บด้วยเนี่ยนี่เห็นไหม มันมีให้เก็บอยู่อ่ะ ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวยครับ <laughs> ลำบากผมเลยแหละตอนนี้นะครับหมอบบีบแรงขึ้นด้วย นี่โอ้คลิปนี้ใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้ในเกมเหลือยี่สิบคนแล้วหมอกบีบไปลึกแล้วล่ะนะครับตอนนี้เราจะเก็บได้ประมาณสามสิบอันถึงไหม อ่าสามสิบเก้าอันด้วยนะครับผมนี่ครับ Yellow Booyah ผมสามสิบเก้าอันนะครับจากสี่สิบแล้วอีกอันเดียว หายากอยู่นะเห็นไหมครับมัน มันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยในการที่เราจะเข้ามาตามล่าหา Booyah นี่ให้ได้เนี่ย นะครับในบ้านมันจะ drop กัมบ้าแบบนี้ นะครับแบบผมเนี่ยเห็นไหมครับหากัมบ้าครับ Booyah อะไรพวกนี้มาหากัมบ้าง่ายแล้วก็ มันจะสุ่ม drop นะครับผมซึ่งเราจะไม่รู้เลยครับว่ามันจะ drop ที่ไหนบ้างมันจะสุ่ม drop เลย ไปครับตอนนี้นะครับวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวครับ ในเกมเหลือสิบสามคนนะผม เห็นไหมครับผมเข้ามาผมไม่เน้นคิวครับ เน้นเก็บของ เพราะว่าเดี๋ยวก็เกมบู๊แหละมันก็มีบู๊บ้างแหละข้างในเนี้ยนะครับมันก็ไม่เจอใครบ้างแหละ ไม่เจอใครเลยจริงดี เจอการเห็ดแล้วผมมาครับเอาเห็ดเพื่อครับกินเห็ดก่อน ในเกมวันนี้เหลือแค่เจ็ดคนแล้วนะเห็นไหมครับเหลือห้าคนแล้วครับผมอ้าวโอ้ตายหมดเลยครับเหลือสามคนเอง เหลือสองคนแล้วนะครับมาแล้วนะครับเจอเลยเจอคนเดียว เรียบร้อยครับบูย่าผมนะบูย่าเรียบร้อยครับ ดีใจมากๆเลยนะครับเกมนี้นะครับผมเราได้บูย่าเรียบร้อยครับบูย่าในที่แบบว่าคิวได้แค่สามคนก็ได้บูย่าครับ นี่อ่าตอนนี้แรมผมนะครับก็ได้ขึ้นมาจากแรมบอลนะครับผมก็ได้ขึ้นมานะครับผมสู่แรมบอลสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อ่าเลือกขั้นนะผมแล้วก็สิ่งผมได้รับมานะครับผมได้รับในส่วนของไฟก็กำเนิด ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า แล้วก็ ลูกกว่าปูย่านะครับจำนวนสี่สิบชิ้นนะครับนี่เห็นไหมครับวันนี้เป็นวันพิเศษเก้าร้อยยี่สิบบวก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับกับเราเพิ่มมันเล่นในเวลาตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว <laughs> นะครับอีกนิดเดียวเองนะครับเราจบเกมพอดีก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ความยาวประมาณยี่สิบห้านาทีนะ อ่ะถือว่าใช้ความยาวพอสมควรเลยนะครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆกับทุกคนเลยนะ ที่มาดูนะครับการทำคลิปนี้เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะในคลิปหน้านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรต่อกันว่าในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันก็เอาไปว่านะครับเราจะมาสุ่มเล็กๆน้อยๆแล้วกัน นะครับมาครับสุ่ม Diamond Royale เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับมาสุ่มสักรอบหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะจบคลิปกัน อ่าได้มาเป็นแผงที่สมบัติมาขออีกสักรอบแล้วกันปลอบใจไป นะครับอ่าได้มาเป็นแผงที่สมบัติเรียกแอดดอปเนาะโอเคผมขอบคุณมากๆกับเราคนที่มาดูคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าผมรับรองว่าเข้มข้นแบบนี้แน่นอนครับเราจะพยายามหาเวลามาทำคลิป Free Fire ให้ได้มากกว่านี้ขอบคุณมากๆกับเราคนที่มาดู